สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ องค์นี้นะคะก็เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นสถูปหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนมุมมองภาพกันนะคะ ลองดูก่อนนะว่าจะชอบใจไหม องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ รายการที่ 5 นะคะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นสมเด็จนะคะองค์นี้ รายการที่ 8 นะคะ เป็นหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกะพ้อมนะคะ ปี 2484 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ จังหวัดระยอง รายการที่ 10 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ ปี 2482 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 2532 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะ เนื้อผิวสามกษัตริย์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ลาภผลพูนทวี นพเก้านะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นหลวงพ่อเล็ก วัดไผ่ขวาง ตำบลไผ่สิงห์นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักปิดทองที่องค์พระนะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบง เหรียญมหาโชค ด้านหลังนะคะ จะเป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ด้านหลังช้างสามเศียร รศ127 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ วัดพนัญเชิง เหรียญน้ำมนต์กรุงเก่านะคะ เนื้อผิวทองแดงนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ อุ๊ย นั่น เอ้า ถูกองค์ไหม แป๊บนึงนะคะ มีสององค์ นี่ รายการที่ 28 นะคะ น่าจะหยิบขึ้นมาถูกองค์นะคะ เป็นองค์นี้ละกันนะคะ นี่ ยังสวยๆ นะคะ ดูคราบความเก่ากันใกล้ๆ นะคะ นี่ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ หลวงพ่อทองมานะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ ที่ระลึก 2564 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหรียญจอบขอบไข่ปลานะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินปางคลานนะคะ รายการที่ 38 นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 40 ของ EP นี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผิวก็จะมีความเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ